นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ <laughs> อีกแล้ว นำหาความฝัน
นำหาความฝัน
แต่ว่าได้โอ้ฝันยากอีหลีขอโทษขออภัยนะคันฝันเราเป็นต้นเป็นตัวรอดคันบ่ฝันก็คือบ่ซื่อๆนี่
ครับ ครับ อันพอดีมี FC ครับผม
สาธุสาธุ
FC คนจิมมี่ฝากตังมา
ครับ
ทำบุญนำอาจารย์นะท่านครับซื้อน้ำซื้อในซื้ออาหารหมองอาหารแมวหาร้อยครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ครับโอ้ซื้ออาหารคนละมื้อนี้ก็ซื้ออาหารโยมอาหารพระเบิด
ครับ
300 กว่าบาทซุมื้อเด้ ซื้อซุมื้อซุมื้อ ว่านโอ้ยสิได้หาน้อยว่านนี่เนาะแต่ก็เข้าอยู่
ครับ
เข้า14เด้อมีผู้โชคผู้หมานมาว่านมันเข้าของกาชาด
เข้ากาชาด14บ่ครับ
14สภกิจออก45 หน้ารถได้เว้าอยู่นี่ว่างูบักอ่างตัดมันเลื่อยตัดหน้ารถได้จอดรถอยู่7-8
ครับ
นาทีพุ่นน่ะมันจังไปวินไหม
เมื่อวานนี่
เออมันไปซ่าๆจังดิ
งูบักอ่างใหญ่บ่
บักอ่างไง
อยู่ไสล่ะครับ
อยู่คันเอาไปทางนี้มันบ่โค้งที่ฮอดแยกวัดกุนแฮเขา
โอ้
ด้วยวัดกุนแฮไหมสามแยกวัดกุนแฮ
ครับ
ก่อนที่ฮอดมันอยู่โค้งกันเนี่ยมันสิลงหลวงมันฮอดมันเอา
มันสิลงไปหาน้ำ
หาน้ำมันมีพิษต้องลงไปหาน้ำดิ
ครับ แล่นตัดหน้ารถ
เออ
ทะเบียน 4560 นี่
แต่จอดให้มันลงมันก็ออก45แล้วก็06แล้วก็40มันขึ้นนี่ไง
บุ้ยออก
วัดแองแสงเลยผมได้เว้าอยู่ ผมได้เว้าใส่ YouTube ช่องหนึ่งมันมาถ่ายอยู่บ้านนี่ โอ้ลูกใส่ว่านอนหลับเนาะพอขับรถลูกก็นอนหลับ
ครับ
พ่อจอดรถที่ไหนพ่อบ่เห็นบอกครึ่งหนึ่งอยู่พุ่นว่าฉันดอกโอ้ว่าฉันเนี่ย
ยังครึ่งหนึงเต็มหนทางอยู่เลย
ขวางเลย
ขวางหนทางเลย
เพราะว่าเราหันหน้าลงให้หาหวย
ครับ
เออ
ออกสามตัวเลยทั้ง
แม่น
45ทั้ง 40
แม่นก็อยากเว่าสู่ฟังอยู่ดอกนั่น
ทั้งเอียงก็60บ่ครับตัวนี้
สี่อัน45 45นี่ออกเฉพาะกิจ
ครับ
บ้านนี้มันออก มันเอามาออก4 40อีก
ครับ
เออแล้วก็มาออก06อีก ทั้งอันพิเศษ
ครับ
ทั้งพิเศษกับอันปกติ
ครับ แต่ว่าตัวเลขที่ให้ไป
กับ VIP
ไปออกไอ้กาชาดที่ครับ
มันออกกันกาชาดที่ว่าคนเขาเพิ่นก็มันก็อยู่ในมันแถบเดียวกันนะแต่ว่า
ครับ
คนเขาก็ซื้อบ่คือกันเนาะเขาเจ้ามักพิเศษมักปกติมัก VIP เนาะ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่นแต่ผู้มักเออ
แต่ว่าหาซื้อยากอยู่คือบ้านล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ฮานอยก็ได้แล้วนะครับเนาะ
ฮานอยก็ได้แล้วมื้อนี้
ฮานอย อาจารย์ดงนาเพลิน วันที่ 11 เดือน 4
อืม
นี่ครับฮานอยมื้อนี้นะครับ เด้อ
อืมฮานอย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้ฮานอย FC เพิ่นก่อน
แม่น
นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขฮานอยวันที่11นะครับมื้อนี้แหละครับ
แม่น
175
โทรศัพท์ก็ดังบ่ขาดระยะเอาอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะ
17 15 75นะครับไปกลับเอาเองเนาะ
แม่น
ครับมีตัวเลขอยู่3หางถ้าเป็นเลข2ตัวครับนี่ก็เป็นฮานอยของวันที่11ครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามแนวทางต่างประเทศของอาจารย์อยู่เนาะ
แม่น
ครับผม
แต่อย่าลืมไปใส่อันลาวเฉพาะเพียนบ้านเฉพาะกิจนำเนี่ยล่ะลาวเฉพาะกิจประธานพุ่งไปพุ่น
เอาบาดนี้อันนี้ก็คือเป็นฮานอยบาดนี้ในส่วนของแนวทางรัฐบาลพระอาจารย์มื้อนั่นที่ผมเข้ามาหาพระอาจารย์ ที่ฝันได้เลข79ว่ะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ออกลาว
เมื่อคืนก็ออกเฉพาะกิจ79
เอาเมื่อคืนก็ออกอีกวะครับ
ออกคือเก่าออกอยู่บ่เช้าว่ามื้อนั้นเลยออกลาวดิมื้อมาเนาะ
ครับมือมานั่นออกลาวออก
79
มันสิเป็น79อีหยังล่ะ79ล่าง
79ล่างเมื่อคืนก็ออกเฉพาะลาวสามัคคีก็ออก79ล่าง
ลาวสามัคคีก็ออก79
แม่น923แม่นบน
อ้าวบาดนี้อันนั้นก็คือความฝันของพระอาจารย์
แม่น
ตั้งแต่ก็บ่ทันโดนปานใดดอกนะครับเนาะผมลืมมาที่ความฝันฝันว่าจังได๋ครับ
ฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์ไปขุดเอาของเก่าของดีอยู่เฮียนเขาเจ้า
โอ้
เขาเจ้ารื้อบ้านน่ะแม่
ครับครับ
บ้านหลังนั้นดีๆอยู่เขาเจ้ารื้อออกเลย
ครับ
เขาเจ้าว่ามันมีของดีของเก่าอยู่หั่นตามที่ผมไปสืบเบิ่งเขาเจ้าก็ว่ามันเป็นเพียงคนก็ว่าปราสาทเก่ามันมีของมีหยังอยู่หั่นอีหลีอยู่หั่นอยู่หม่องผมฝันเห็น
ครับ
ที่ไปขุดขึ้นมาเอามือเบียงหนึงโจกลงไป
เอามือขวาขุด
ขุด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 ล่ะมันได้เลขเจ็ดขึ้นมาน่ะ
เลขเจ็ดบ่แม่นเลขเจ็ดธรรมดา
นะ
เป็นเลขเจ็ดทองคำบ่
เป็นเลขเจ็ดทองคำ
ครับ
โอ้มานี่เอามือเบียงนี่ขุดขึ้นมาอีก
เอามือซ้ายบาดนี้ครับเอามือซ้ายขุดบาดนี้
แม่น ขุดขุดขึ้นมาก็เป็นเลขเก้า
ได้เก้าก็บ่แม่นเลขเก้าธรรมดาอีก
เลขเก้าทองคำ
เลขเก้าทองคำอีก
ผมมาออกซ้ำโอ้ยเนาะผู้เพิ่นฟังนำมันสิหมานบ่เนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งซ่องเนาะมันสิหมานบ่เพิ่นว่ามันออก
สิมีผู้ใดอยู่ดอกครับ
79เลย
ครับออกไปออกลาวออกลาวก่อนหมู่เลย
แม่น
ครับผมมาตอนน่าจะบ่ายๆเนาะ
ก็บ่ายๆ
บ่ายๆครับตอนแรกมันก็ออกเลย
แม่น
มื้อนั้นว่ามันมื้อใดคือบ่มันมื้อวานเนาะสามมื้อก่อนหน้านี้
สามมื้อก่อนหน้านี้มื้อคืนนี่วัน
ครับ เมื่อวานนี่มีเลขเล่าอยู่เมื่อวานนี่
เออเมื่อวานวันพุธบ่
ครับ ครับเมื่อวานวันพุธ
อาจจะแม่นมาวันจันทร์แม่นบ่ฮึ
ครับวันจันทร์
เออมาวันจันทร์ล่ะเลขออกอันนั้น
เลขเล่าออก
แม่นเออ
นะครับ เขาเป็นตานายบ่ว่าน้อยบ่ว่าเล่าเขาอยู่ว่าปานนั้น เขาจนบ่มีหม่องสิเข้าแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs>
โอ้ยว่ะ
นี่ก็ นี่คือ
นี่14ว่านนี่
ครับเมื่อวานนี่14ออกเนาะ ครับ
14ออกว่าน
เอาเดี๋ยวเอาตัวเลขรัฐบาลให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนครับอันนี้เป็นตัวเลขรัฐบาลของอาจารย์ดวงนาเพิ่นวันที่16เมษายน2566ครับผม ก่อนหมู่เลยเปิดหัวคือเลขธูปปู่ฤาษี671หรือ971นะครับ
แม่น
หลังจากนั้นก็มาได้เลขฝันก็คือ579จากความฝันที่ว่าไป พระเจ้ามานิมนต์ไป
แม่น
ขุดหาของเก่า
อยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 121/6 นะครับ
แม่น
เอามือขวาขุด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 ได้เลข7ทองคำเอามือซ้ายขุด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 ได้เลข9ทองคำนะครับส่วนเลข5ก็คือมือเนาะ ครับที่จริงมือนี่ขุดเทละข้างขุดเทละข้างอาจจะเป็น1ก็ได้นะครับ
แม่น
แต่ว่าโดยปกติแล้วมือจะตีเป็น5นะครับก็เลยเขียนไว้579หรือถ้าผู้ใดมัก179ก็จับไว้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือ ก่อนหน้านั้นมานี่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวยังบ่ครับความฝัน
ก็นิ่งๆอยู่
ช่วงนี้นิ่งๆอยู่แม่นบ่ครับ
นิ่งๆอยู่
ว่ามันสิเข้าแล้วบ่ครับอาจารย์
จังว่า มันก็มิดไปคือสุงวดล่ะฝันแล้วก็มิด
โอ้แม่นๆครับในส่วนของอาจารย์เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านๆมานี่ ถ้าฝันได้เลขแล้วนี่
มิด
นิ่งเลย
นอกจากที่ฝันว่ามีคนเอาของยังมาถวายทอนั่น
ครับ งวดที่ผ่านมานี่70ไอ้07เต็มๆครับ
แม่น มื้ออื่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิถวายกุฏแล้วเราก็สิขออยู่
ครับ
ถ้าเช้าขออยู่นี่ล่ะอยู่กุฏนี่ล่ะขอนำเจ้ากุฏว่าท่านมื้ออื่น
อ๋อถวายกุฏอยู่ไสครับ
เนี่ยน่ะกุฏหลังสร้างโอ้สร้างแล้วล่ะนี่
เอ้าอยู่ว่างไหนผมคือบ่เห็นจักเทื่อ
พุ่นอยู่ในคุ้มไผ่พุ่นน่ะ
โอ้
เออเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
กุฏใหม่กุฏิใหม่
กุฏิใหม่
มีเลขที่บ่ครับ
บ่ทันได้มีแล้ว
<laughs>
เออ มันก็สิจุดธูปหาเอาตัวเลขที่จังซี่ได้ มื้ออื่นก็ว่าสิเพิ่นก็ว่าเขาเจ้าก็ว่าสิขออยู่มื้ออื่นนี่
<laughs> ครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าแปลกคือกันเนาะครับเนาะในส่วนของ ตัวเลขของพระอาจารย์เนี่ยอย่าลืมว่าเลข7กับไอ้เลข6กับเลข9นี่มันตีลังกาได้นะครับได้มัน
แต่ว่าก็ยังบ่ได้ตัวเดียวกันคือเก่า
ครับฝันก็เป็น67หรือ97ในเลขธูปเนาะครับ67หรือ97ส่วนเลขฝันก็เป็น 79นะครับ
แม่น
ฝันแล้วนิ่งเลยตอนนี้ยังบ่ฝันเพิ่มเติมอีก นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะพระอาจารย์บ่ได้ฝันบ่อย
เป็นเรื่อ งปกติ
พระอาจารย์ก็บ่ได้ฝันบ่อยนะครับ
มีก็มีแต่ปาฏิหาริย์มื้อเช้าวานนี่ล่ะงูใหญ่ดัดตารถ้
แน่โอ ที่มาออก
โอ้
น้อยเมื่อวานนี่ติ
ออกคักออกแน่ออกเบิดแอ่งแสง โอ้ยมันฟิวเลยออกเบิดแองแสงเนี่ย
ออกวัดสู้โต
มันไปเทียบกันว่าสุอัน มือยางมันระเบิดมันก็ออกเบิดแองแสงคือกัน
ครับ ทะเบียน4560นี่
แม่น
โอ้
มือยางมันระเบิดน่ะออกเบิดแองแสงคือกันเลย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันบัดนี้มันนั่นคนนั้นนี่มันตกเข้ามาอยู่
ครับ
มื้อนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อนะ
ครับ เอาเดี๋ยวพระอาจารย์ผมขอถามอีกจักหน้อยครับผม ในส่วนเลขฝันเนี่ย579เนี่ย ถ้าสิจับสองตัวนี่พระอาจารย์คิดว่าสิจับเป็นตัวใดครับ
จับตัว579มักแห้ง
579มักแห้ง
แม่น
สองตัวนี่79เลยบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
สองตัวนี่79คือเก่าอยู่ในก็79คือเก่าคันมักสามตัวก็579
แต่ว่าเลขงาม
เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นมากับมือเกี่ยวมากับมือดิ
ครับ เกี่ยวมากับมือเนาะ เอานี่ครับ ถ้าเป็นสองตัว79เด้อครับ เด้อ 79ครับผม
เน้นไปเลยนั่นน่ะ
เน้นเลย 79
สามตัวก็เน้น579ไปเลย
อ๋อ มีตัวเดียวกันเน้นนั้น
<laughs> เน้นหกประตู
เอา เน้นเลขฝันนะครับเนาะ
เน้นหกประตูได้แหละคันว่าเน้นก็ได้
เอา นี่คือเน้นแล้ว
เออ โอ้ ครับ น้ำแข็งกับมื้อละ 200
ป๊าด คือเบิดหลายแท้ครับ
สองถัง ฮ้อนแฮงนี่
มันฮ้อนหลายเนาะ
เออ จนได้ถามว่าทั้งบริษัทเขามีถังบีบ่นี่ <laughs> มันละลายหมดไปไว้หมดไป
ละลายเร็วติ
โอ้โห ยามคืนนี่ก็ พระอาจารย์เนี่ยจะว่าอยู่ได้ยังไง ก็อยู่จังซี่แหละครับ มันฮ้อนก็ออกมานั่งอยู่ทางนอก ว่าซั่น ยุงกัดหลายก็เข้าไปในกุฏิ ว่าซั่นน่ะ
เอา ผู้เพิ่นเป็น เน้น 579ครับผม
แม่น ผู้เพิ่นเป็นห่วงเขาก็มี ย้านเขาตีเขาฆ่าเนาะ
ครับ
มันก็บ่แน่บ่นอน เฮ็ดจังได๋มันฮ้อน สิบ่ได้สิมาก็มาตั๊ว
เดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวก็เซาฮ้อนแล้วครับ
แม่น
ฮ้อนเข้าหน้าฝน แม่น รออีกประมาณจัก 4 เดือน 3 เดือน
โอ้ เออ อาตมาก็มีส่ำนี่แหละก็ให้ญาติโยมมีโชคมีลาภสู่คู่สู่คนเด้อ
ครับผม
เออ บ่แม่นเน้นแต่ตัวเดียว เน้นทุกตัวละแต่ว่าเน้นบ่ท่อกัน
ครับ ครับ
เออ ก็ให้โชคให้หมานสู่คู่คน ให้ร่ำให้รวย เออ ครับผม เทิงฮานอยเทิงลาวมื้อนี้เนาะ
ครับผมครับ
เออ สาธุ สาธุ เออ